สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเอ่อเปลี่ยน ไอ ดี HoN ให้ดูแบบฟรีๆนะครับสำหรับคนที่ใช้งานไม่เป็นหรือว่ามีปัญหาก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนกันนะครับผม ก็ใครที่กลัวว่าจะมีไวรัสอะไรก็ผมย้ำนะครับว่าไม่มีไวรัสนะครับ ถ้ากลัวก็ให้ไปเสียตังค์นะครับให้ไปเอ่อ ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับคนที่กลัวนะ เพราะว่าคนใช้ในดิสก็มีเยอะนะครับ สามารถไปดูได้เนาะก็นี่ ไอ ดี เดิมนะครับ ไอ ดี นี่เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน ไอ ดี ให้ดูนะครับแบบฟรีๆเนาะ ก็เดี๋ยวผม ออก ไอ ดี เก่านะครับผมก็ก่อนใช้โปรแกรมนะให้ออกจากระบบของ ไอ ดี เก่าก่อนนะถึงจะใช้โปรแกรมได้นะถึงจะใช้โปรแกรมแบบได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ออกจาก ไอ ดี เก่าก่อนเนาะ โอเคก็เดี๋ยวออก ไอ ดี เก่าให้ดูนะครับโอเคออกมาหน้านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนใช้โปรแกรมเลยนะครับผมดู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 นี่เข้าดีใหม่ไม่ได้นะเดี๋ยวทำให้ดูก่อน นี่ นี่ไม่ได้นะจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม เห็นไหม แล้วผมจะไปสอนเอ่อ เปลี่ยน ไอ ดี HoN นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนสอนใช้โปรแกรมเลยแล้วกัน โอเคครับผมก็เดี๋ยวนี้นะครับ ผมจะมาสอนการปลด ไอ ดี HoN นะแบบฟรีนะครับผมก็ ไม่ต้องเสียตังค์กันนะครับผมก็เอ่อใครที่ใช้ไปแล้วก็ ผมจะมาสอนคนที่ใช้ไม่เป็นนะคลิปนี้ก็มาสอนแบบคนใช้ไม่เป็นแล้วกันก็ไปดูคลิปเก่าได้ในช่องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอ่อก่อนโหลดนะไม่ปิดสแกนไวรัสอะไรเรียบร้อยนะถามว่าทำไมถึงปิดนะครับก็ไม่งั้นไอ้สแกนไวรัสเนี่ยมันจะลบไฟล์ที่ protect ตัวโปรแกรมนะครับผมมันจะคิดว่าเป็นไวรัสนะซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับสามารถเอาไฟล์ไปตรวจได้นะใครอยากไปตรวจก็เรื่องของคุณเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราโหลดมาแล้วแล้วก็แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เอ่อปิดสแกนไวรัสได้เสร็จแล้ว ก็ เอ่ออ่ะผมบอก Windows สิบเอ็ด ก่อนแล้วกัน Windows สิบเอ็ด ชอบมีปัญหากันนะครับก็ให้มาตรง Device Security นะครับแล้วก็กดตรงนี้เนาะ ให้ปรับเป็น off นะครับเอ่อ Windows สิบเอ็ด เนี่ยมันจะมีประมาณบางอันก็มีไอ้นี้อันเดียวนะครับบางเครื่องก็มี สองสาม อันอะไรแบบนี้ให้ปิดให้หมดเลยนะครับให้กลับเป็น off ให้หมดแล้วก็รีคอมหนึ่งรอบ จากรีคอมหนึ่งรอบนะครับก็ให้เรามาปิดสแกนแล้วทำอะไรตามปกติได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับโหลดโปรแกรมมาแล้วก็แตกไฟล์นะครับรันแอดมินโปรแกรมให้เรียบร้อยนะ ก็ผมมาสอนวิธีบางคนแบบเนี้ยเดี๋ยวผมรันให้ดูอ่ะแล้วขึ้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวว่ารันแล้ว ขึ้นอย่างนี้ก็วิธีแก้นะครับนี่ กด unblock นะครับ แค่นี้ครับแล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อไฟล์ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นตัวเช็คของ HoN นะครับมันจะลบเอ่อตัว ตัวเช็ค ไอ ดี HoN นะแต่ว่ารันตัวนี้ก็ยังเข้าเกมไม่ได้นะครับไม่สามารถเปลี่ยน ไอ ดี HoN ได้นะ ก็ให้เรารันโปรแกรมตัวนี้ไปก่อนนะครับหนึ่งรอบนะ ก็รันเฉพาะแค่ครั้งแรกที่ใช้โปรแกรมนะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะใครที่เคยใช้ไปแล้วก็ไม่ต้องรันนะครับให้ไปรันตัวปลดแบนในนี้ได้เลยนะอันนี้ใช้แค่ครั้งแรกที่ใช้โปรแกรมนะครับ หลังจากนั้นนะพอเรารันแอดมินตัวโปรแกรมเสร็จนะครับมันจะรอสักครั้งเออรอประมาณห้านาทีนะครับแล้วมันก็จะ เอ่อโปรแกรมมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ให้เรามารันตัวนี้แทนเนาะ นี่ ตามนี้เลยวิธีใช้ก็นี่ผมมีสอนอยู่ นี่ โอเคหลังที่รันโปรแกรมแล้วนะครับ ก็ให้เอาคีย์จาก Discord มาใส่นะครับผม โอเค ถ้าแบบนี้ก็คือคีย์ถูกนะ คีย์จะเปลี่ยนทุกๆอาทิตย์นะครับ แล้วก็ให้เลือกไปที่ Spoof HoN เนาะ เกมอื่นก็ไม่ให้เลือกนะครับ ไป ลองเล่นเล่นกันดูได้นะ นี่ Spoof HoN นะครับ กดไป แล้วก็รอนะครับ โอเค ก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็บางคนจะชอบมีปัญหาก็คือ เอ่อ มันจะใช้ไม่ได้ตรงนี้นะ นี่ เห็นไหม มันจะค้างหน้านี้นะครับ บางคนก็งงนะ มันไม่หายสักทีนะครับ ให้เรากด yes นะครับ แค่นี้นะครับ ถ้ามีเอ่อ y ทับ n ให้กด y นะ แล้วก็กด enter นะ มีกี่ มีกี่ตัวก็ให้กด y แล้วก็ enter enter นะครับ สำหรับบางเครื่องเนาะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากที่รันโปรแกรมหายหมดแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับทำการเข้าเกม HoN แล้วก็ไปเปลี่ยน ไอ ดี ได้เลยนะครับ ก็ อ๋อ ก่อนรันโปรแกรมนะครับผม ผมแนะนำว่า ให้เรานะครับออกจากระบบของ HoN ตัวเก่าก่อนเนาะ แนะนำเลยนะครับว่าให้ออกจากระบบของ HoN ตัวเก่าก่อนนะ ให้มันเป็นหน้า user กับ password นะครับ ถ้าคุณยังเป็น ไอ ดี เก่าอยู่นะครับ แล้วก็ไปรันตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าเกมเนี่ยมันจะไม่ได้นะ ให้เรากดออกจากเอ่อระบบของ ไอ ดี HoN เก่าให้เป็นหน้า user กับ password ก่อนนะครับ แล้วก็มารันโปรแกรมเนาะ พอรันโปรแกรมเสร็จก็ให้ไปใส่ ไอ ดี ใหม่ได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับผมสำหรับปลดแบน HoN เนาะ โอเค เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปให้ดูสำหรับ หลังจากปลดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าเกมแล้วก็เปลี่ยน ไอ ดี HoN ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เจอกันในเกมครับผม โอเคครับ ก็นี่นะ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะครับ เปลี่ยน ไอ ดี HoN นะครับ เป็น ไอ ดี ใหม่เลยเนาะ ก็เพิ่งสมัครแล้วครับผม ยังไม่เคยเล่นเนาะ เวลศูนย์นะครับ ก็ถ้าโปรแกรมสามารถใช้งานได้ก็ จะเข้าเกมได้ตามปกตินะครับผม เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูเลยเนาะ โอเค ก็ถือว่าเข้าได้นะครับ ตามปกตินะ ดูได้เลยนะ patch ล่าสุดนะครับผม ทุกอย่างปกตินะครับ ใช้งานได้นะ ก็เวลศูนย์นะครับ ผมยังไม่เคยเล่นเนาะ นี่ ไอ ดี ประมาณนี้เลย ก็ ประมาณนี้แล้วกันไปละ เจอกันนะผม ใช้งานง่ายๆเนาะ